มินดี้เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
นี่มันข้ออ้างการอัดเยอะ
ไม่ต้อง part หน้ามินดี้ อุ้ยจัดการได้นี่ ต่อเลือดมันเยอะขึ้น อุ้ยแป๊บเดียวเธอเวล10แล้ว นี่เป็นสายธนูแฮะโดนโคตรรัวเลย โอ้ย เฮลนาบร
เออเราเลือดน้อยสุดอะ
ฮิวตัวเองเลยฮิวตัวเองเลย poison โคตรแรงเลย มี antidote ปะ อ๋อเรามี heal ability นี่ โอ้ยมีคนให้ Yes yes อาจจะชนะ Hell nah bro hell nah ตาเขาจงติดตามนิดนั้น Yes เธอกกกกกน้ำเยอะมากเลยนะ
จริง
Yes มันใกล้ตายแล้ว
เหมือนไม่ได้ทำ damage เลยอะ
ฮิวตัวเองเถอะนายถ้านายไม่อยากตาย ฮิวเพื่อนนายเถอะถ้านายไม่อยากให้เพื่อนนายตายอ่ะ โอเค โอ้ critical hit โจมตีต่อเลย Yes จัดการได้โอ้
เพื่อนนายเขาเป็นผู้หญิง
ไม่ใช่เพื่อน โอ้ย
เออเดี๋ยวละไม่ใช่โจมตีเราเดี๋ยวเราตาย
โอ้ yes ได้อะไรอ่ะ ได้อะไรอ่ะเธอได้
ได้
เธอหมวกเหรอ
21 XP
เอาก่อนเอาก่อนมินดี้เอาก่อน เราได้อะไรอ่ะเราได้ defense plus increase defense
ตัด I don't care
เราได้ดาบอ่ะ เราได้ดาบพลัง damage 60อ่ะ เราได้ดาบ damage 60อ่ะไปเลยไปต่อ
เราดูก่อน
เธอได้อะไรอ่ะเธอได้หมวกนี่เดี๋ยวนะดูก่อนดูก่อน
อันนี้ดีกว่า
11เอออันนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่าอย่างมากเลยอ่ะ ลุยต่อลุยต่อ
เรารู้สึก
ไป
หมวกเรา
เร็วมาเร็ว yes มาเอาอีกเอาอีกเอาอีกเราอยากได้ goodies อะเธอ
เหมือนกัน
เดี๋ยวได้ปะ
Goodies
โอ้ sheesh ก็ต้องโชคดีด้วยอะเกี่ยวกับ miss กับไม่ miss อะ เราคิดว่าเราทำ damage เยอะสุดอันดับ2แล้ว อันดับ1 DPS ก็ต้องเป็น Mindy หรือไม่ก็ Banana
อะไรประมาณนั้นอ๋อ เออใช่
เออแต่ที่จริงเราน่าจะทำ damage เยอะสุดแล้วแหละเออเราน่าจะทำ damage เยอะสุด เธอได้ hood ที่ดีอะ เราจะฟาร์มบอลนี้ถึงเวลตันเลยนะเนี่ย Yes critical เอออีกจานหนึ่ง health regen potion ก็ OP เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ มันทำไรอะเร็วๆดิ โอ้ย
เลือดมันอะเครื่องหนึ่งครึ่ง
ลุย โอ้ย Hell nah bro
มันส่งพลังบอล
ตานี้อะ เราต้องโดนฮิวขอร้อง
เร็วๆเพื่อน ให้มันเร็วๆหน่อยดิ
โอเค โอเค เธอกินน้ำยากรกเลย เฮ้ย ยังไม่ได้ใช้สกัดน้ำยาเลยเหรอ ใช้เลย Oh no
อีกแล้ว ติด
bro มันบักกี้อ่ะ
โอ้ย
แล้ว help me quickly
tree house
โอ้ย
อุ้ยเราสร้าง tree house บนมันได้เลยนะเนี่ย
จริงจริง แต่เรารู้สึกมันแข็งแรงขึ้นนะโอ้ Hell no bro โอเค yes please เอ้ยมันดีไหม ไม่เป็นไร ถ้าเกิดเราชนะ เธอก็จะได้รางวัล
ทำไมไม่หิวฉันนะ
ไม่รู้
โนหิวจ่ายเลย
เราต้องใช้ability แล้วล่ะฮิวตัวเอง โอเค โอเค ไม่เป็นไรวันนี้เราจะเอา win victory royale ให้เธอ เทวนาคนนี้น่าจะตายแล้วว่า critical hit อะ โอ้ Charge yes เธอได้ปะเธอน่าจะได้นะ ได้ปะเธอฮิวด้วยอะได้ปะได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้อะไรเลย
ได้สแกเอฟปีเลยโอ้
มาเอามาเอามา
ฮาบากะฉันยังเพลงอยู่เลยอะ
เดี๋ยวนะ อ๋อ spawn อีกครึ่งชั่วโมงอะ เธอเดินไปแตะดิเดินไปแตะดิ เดินไปแตะเดินไปแตะ เดินไปแตะ เธอลองไปแตะดิ
ก็บอกว่า
ไงโอเคเข้ามา โอเค Big bro โอเคทำ damage ได้ดีอยู่เนาะเชื่อ ไปได้ดีไปได้ดีไปได้ดี เดี๋ยวเรา M1 รัวๆเลยง่ายมาก
บัก
เขาตายเหรอ
ไอ้บัก
อ๋อบักบัก เออ bro อีกลี ได้สุด
แล้ว
นี่เธอเตรียมฮิวตัวเองนะ ถ้าเธอไม่อยากตาย
อะไรอะนะคงเข้าเพชรอะไรอะ เพชรซิมเหรอ
ไม่ เคมินดี้
เธอนะ
เราก็ตายแล้ว
ขอหน่อย
นี่ใกล้ตายแล้วเจอฮิวฮิวเราหน่อยฮิวเราหน่อยขอร้อง ฮิวนะคงหน่อยเออ Thanks bro เออหลังจากนี้เธอฮิวตัวเองนะ โอ้ no.
เธออะ ก็เพราะว่าเธออะ
น้อยก็ทำให้เราไปได้อีกตาหนึ่งนะ
ไม่ก็
<laughs>
บอกให้ช่วยตัวเอง
Yes เราได้100 HP ได้ไง
โอ้ยอีกแล้ว
คนนี้ใกล้ตายสุดแล้วนะ โอเค bro อย่างแน่นอนต้องกลับมาโจมตีเรา ก็ขอให้ไม่ critical hit เถอะ
บ๊ายบายนะ
ไม่ใกล้จบแล้ว อันนี้เธอโจมตีฮิว โจมตีเลยโจมตีเลย
พูดอะไรน่ะ
อะไรก็พูดธรรมดา
แบบโจมตีเฮ้ยฮิวเอ้ยโจมตี อุ้ย
เราคิดไม่ออกอ่ะ
ไม่รู้เรื่องเลย
นี่ เราต้องฮิว เราจะฮิวเธอ ชนะนะมินดี้ ชนะนะมินดี้ ฆ่ามันเลย แล้วเราเสียสละฮิวให้เธอ ฮะมันโจมตีเราได้ยังไงมัน resist เราเหรอเราตายแล้วนะ
อะไร
เฮ้ยเรากลับมามีชีวิตได้ยังไงอะ
ก็เขาหิวเธอ
Yes ได้อะไรได้อะไรได้อะไร
ได้อะไร
เออเราได้ Vine Staff
26 36
เรา level up อะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูก่อน
ได้เนี่ย
เฮ้ย
ได้
แต่เธอเป็น mage นี่ เดี๋ยวดูก่อนอันไหนคนจะคุ้มกว่าสำหรับเธอแต่อันนี้เพิ่ม mana นะ
เออก็ได้ก็ได้อันนั้นน่ะ
โอเคมันดีมันดีเดี๋ยวเรา
งั้น สำหรับคลิปนี้
เพิ่ม HP ก่อน
ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะทุกคน เดี๋ยวเราเพิ่ม defense ดีกว่า